ค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพที่ไม่เคยหลับใหล แต่กลับมีมุมมืดที่น่าขนลุกซ่อนอยู่ ผมตัดสินใจย้อนรอยเรื่องเล่าเก่าแก่เกี่ยวกับคดีฆาตกรรมปริศนาที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ในบ้านร้างหลังหนึ่งกลางซอยเปลี่ยว ที่ผู้คนหวาดกลัวจะเฉียดกลายเข้าไป ที่นั่นคือเป้าหมายของผม ก้าวแรกที่ย่างเข้าไปในตัวบ้าน กลิ่นอับชื้นผสมกับความรู้สึกเย็นเยือกจับใจ ทั้งที่อากาศภายนอกร้อนระอุ แสงไฟฉายส่องกระทบฝุ่นหนาเตอะที่จับเกาะทุกสิ่ง ซากข้าวของที่ถูกทิ้งร้างบอกเล่าเรื่องราวความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ผมเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนพบกับห้องนอนห้องหนึ่งที่ยังคงมีร่องรอยของการต่อสู้ เฟอร์นิเจอร์ล้มคว่ำและรอยคล้ายคราบสีสนิมเข้มบนพื้นไม้เก่าๆ มันทำให้ใจผมเต้นระรัว ทันใดนั้น ความเย็นเยือกก็พุ่งเข้าใส่ราวกับมีใครมายืนอยู่ข้างหลัง ลมหายใจอุ่นๆคลอเคลียที่ต้นคอ แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่มีใคร ผมพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นเพียงจินตนาการ แต่แล้วเงาตะคุ่มกลายร่างคนก็วูบผ่านมุมสายตา ผมไม่แน่ใจว่าเห็นจริงหรือคิดไปเอง แต่ความรู้สึกถูกจับจ้องมันแรงกล้าขึ้นเรื่อยๆ ผมเดินเข้าไปใกล้รอยคราบสีสนิมนั้น ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นมีเสียงกระซิบแถวเบา เหมือนลม แต่ชัดเจนราวกับอยู่ข้างหู อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ เสียงนั้นสั่นเครือเต็มไปด้วยความทรมาน ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว และเห็นกับตาว่าภาพหญิงสาวหน้าซีดเสียว ผมยาวประบ่ายืนอยู่ตรงหน้า เธอกำลังจ้องมองมาที่ผมด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า ก่อนที่เธอจะค่อยๆชี้ไปที่รอยคราบบนพื้น ราวกับจะบอกอะไรบางอย่าง ผมไม่รอช้า รีบวิ่งออกจากบ้านหลังนั้นโดยไม่คิดชีวิต หัวใจเต้นโครมครามจนแทบจะทะลุออกมา แม้จะออกมาจากที่นั้นแล้ว แต่ภาพดวงตาของหญิงสาวคนนั้นยังคงหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำ เธอยังคงรอคอย ใครบางคนที่จะมาไขปริศนาคดีฆาตกรรมของเธอ วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนไม่ไปผุดไปเกิด ในซอยเปลี่ยวแห่งนั้น กลางเมืองหลวงที่ไม่เคยหลับใหล